สวัสดี เอฟ ซี เซียนอีสานทุกท่านครับผม ลุงเขียวครับมื้อนี้ก็มาเลาะทงเลาะทา ก็น่าจังสิไปให้ได้อยู่ได้กินสิไปจังกินก็จังไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ก็เลาะทงเบิ่งทงลงทงลงทากันครับผม นี่ครับผม ลงทงเบิ่งบรรยากาศ ป่าเขาว่าสวยงามตรงที่น้ำบ่ท่วม <laughs> ก็ดีใจนำกับว่าที่แถวน้ำบ่ท่วมเนาะ ก็มองน้ำท่วมก็โอ้ สุดยอดครับผม เออมองน้ำท่วมก็ท่วมคัก เขากับเปี้ยเมื่อละมั่งได้เป็นเดือนแล้วครับผมช่วงนี้ก็บ่ท่วมก็เขียวกระจี ก็งามครับผมเอา ก็ไปเบิ่มกันต่อไปก็จะไปให้จังอยู่กิน ก็เป็นหูเป็นเมียแล้วสิไปจังกินก็ไปเบิ่มกันครับผม นี่ครับผม หลังจากไปเลาะทงเลาะทางมาแล้ววันนี้ก็ ลุงเขียวก็สิมาเฮ็ด เฮ็ดลาบครับผมลาบไปดีจังสิคมๆบัดนี้จังสิไปอั่น ไปหมกย่างไฟแหมๆแหม ครับผม มาเด้อมาเด้อ เลาะทงเลาะทางมาแล้วเมียเด้คนเฮา ก็ มาครับมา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  เอา ก็ให้ลุงเขียวซอยไปเรื่อยก่อน ครับผมจังกลับมาเบิ่งตอนปรุงตอนหมกตอนหยังกันเนาะครับเนาะ นี่ก็ซอยเรียบร้อยแล้วครับผม เอาใส่หนีไว้ เดี๋ยวซอยหอมกันครับผม ลาบมันลาบดีจังไปหมกจังไปหมกใบตองไหมครับผม ลาบดีหมกใบตองข้างไฟเนาะ หอมใบตองนี่โอ้ยสุดยอดแล้วครับ ตามเบิ่งกันครับผม กับปรุงครับผม เกียร์ใส่ ยับออก ใส่พริกผง ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลา ขาดไม่ได้ครับผม นี่ครับ ขมขม ใส่หน่อยคมหน่อยใส่หลายคมหลายตัวนี้ ต่อไปหอม นี่ครับ อ่ะ มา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 บาดนี้ไปหมกใส่ไฟครับผมดังไฟก่อนบาดนี้ ครับผม โอ้หลายเติมตัวละ นะ ก็รอไปอยู่ไปกินกันครับ ตอนนี้ก็ หมกสุกแล้วครับผมหลังจากที่เห็นมากสุกแล้ว ก็มี ตำแตงน้ำ ตำแตงตัวเสริมโอ้เคยหมกก่อนครับผม โอ้หอนตัวละ ครับผม ตัวใส่ นะครับ เนาะ มาป่านนี้ ผักกระเฉดผักกระเฉดเอาใส่ทั้งลาบไปแล้วเอ้า ว่านั่น เด็ดแดด ไปทงไปทามาสดตำแตงกัน เผ็ดๆเหมือนกันนะ ตำกับว่านั่นเราใส่พริกสองสามหน่วย ลุงเขียวไว้กินเผ็ด แดดๆในตำตำแตงสุดยอดอยู่แล้วครับ ตำแตงใส่หมกกวาก หอมงวยหอมหมกกวากได้ดี หมกลาบครับผม ใส่บีได้โอ้ยผมสุดยอดเลย ก็ดีปรุงทีเราครับผม หมกลาบครับหมกลาบ แบบที่ว่า บ่ต้องฟักครับผม เฮาฝานฝานดีๆเลย <coughs> ฝาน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 แล้วก็ เอามาปรุง ใส่เกียง ไปหมก มันสิหอมกลิ่นใบตองกล้วย หอมหินหินดีๆเฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเด้อ มากินข้าวลุงเขียว หมกลาบตำหมักแตงเส้นหมกกอก <coughs> มาฝาก กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ลุงเขียวนำ ขอลุงเขียวพาพี่พาน้องให้ยังพี่น้องเบิ้งให้ยังพี่น้องกดติดตามเบิ้งให้จิบต่อไปใส่จริงลุงเขียว ถึงก็กล่าวคำลา สวัสดีครับผม